ชื่อมีนค่ะ อายุ 35 ปี ตอนนี้บินอยู่สายการบินฮ่องกงเอ็กซ์เพรสแอร์ไลน์ตอนนี้บินได้ 1 เดือนแล้ว ก่อนหน้าที่เราจะติดที่ฮ่องกงเอ็กซ์เพรสนะคะ เรามีปัญหาเรื่องของความตื่นเต้น แล้วก็ มีปัญหาเรื่องความตื่นเต้น แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องค่ะ เหมือนพอเราอยู่ต่อหน้ากรรมการเราจะมีความแบบ กลัว กลัวกรรมการ แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองทำให้คำตอบของเราเนี่ย มันออกมายังไม่ดีพอค่ะ หลังจากที่เราตกรอบเนี่ยทุกครั้งเราก็จะมาปรึกษาพี่จุ๋มว่าเราเจออย่างนี้อย่างนี้มา มันต้องแก้ยังไงพี่จุ๋มเขาก็แนะนำดีค่ะ ให้พลังบวกตลอดพี่จุ๋มก็แนะนำว่าเราต้องแบบมีความมั่นใจในตัวเองนะ พยายามหายใจเข้าออกลึกๆอย่าไปกลัวกรรมการ แล้วก็พยายามฝึกเตรียมตัว ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ค่ะ พยายามฝึกพูดตอบกับตัวเองบ่อยๆ มันทำให้เรามีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วซึ่งมันก็ช่วยได้ในสนามฮ่องกงเอ็กซ์เพรสเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเตรียมตัวมาอย่างดีทั้งในเรื่องของภาษาคะแนน TOEIC การฝึกตอบคำถาม แล้วก็มีทัศนคติบวกทำให้ในวันนั้นเนี่ยเรา performance เราออกมาค่อนข้างแบบดี แล้วก็เป็นธรรมชาติไม่มีความตื่นเต้น ก็ต้องขอบคุณพี่จุ๋มที่ทุกครั้งที่เราไปปรึกษาเนี่ยพี่เขาจะให้คำแนะนำที่ดีมาตลอดค่ะ ข้อคิดในการสมัครแอร์ของมีนคือพยายามทำตัวเองให้พร้อมที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมพร้อมมาในเรื่องของแบบการตอบคำถาม หรือว่าการแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะส่งผลกับ ความมั่นใจของเราทำให้ performance ของเราอะค่ะออกมาไม่เต็มร้อย ฉะนั้นมีนจะนอนพักผ่อนเพียงพอ แล้วก็ฝึกซ้อมตอบคำถามจนคล่อง แล้วก็ แต่งตัวให้มันเหมาะกับสไตล์เราทุกอย่างมันก็จะออกมาแบบมั่นใจทำให้ performance เราออกมาแบบ 100%ค่ะ แล้วก็ พยายามหาครูหรือว่าเพื่อนที่ให้พลังบวกกับเราเยอะๆค่ะ อันนี้ก็คือช่วยได้อย่างพี่จุ๋มเนี่ยทุกครั้งที่ไปลงสนามเขาก็จะแบบคอยให้ความคิดดีๆ หรือว่าให้แบบแนวทางดีๆ ในการที่เราแบบจะเข้าไปสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้มีความมั่นใจแล้วก็ มีพลังบวกมากขึ้นค่ะ